จริงๆอ่ะอย่าจะยิ่งก็ดูแลหมดแล้วไม่เอาอย่า แล้วเลิกเลย
ตรงนั้นสิเป็นใน
เฮ้ยเพิ่งจะเลิกมา2 ปีกว่าๆเอง
โรงพยาบาลศิริราชได้พี่น้องนี่มองนี่สิเป็นโรงพยาบาลศิริราชจ้ะ
ยังอยู่ร้านดอกไม้ยังดู
ยายเพ็ญกำลังสินั่งเรือข้ามฝั่งไป
ไม่ใช่เลิกก่อน
ทางวัดระฆังจ้ะมาขึ้น
เลิกก่อน ออกจากร้านดอกไม้ตั้งปี
เรืออยู่มาขึ้นท่าลงท่า พระจันทร์อยู่หม่องสนามหลวงแล้วก็ไปขึ้นท่า
ใช่เรือร้อนกว่าเลย50ป่ะ
ท่าวังหลังท่าวังหลังแล้วก็ย่างไปหน่อยแล้วก็สิถึงวัดระฆังแล้วจ้ะ
50มันจะสั้นกว่านี้
นะพี่น้อง
เดี๋ยวนี้คนระเบิดเยอะ
น้ำใหญ่ อันนี้เป็นท่าศิริราชจ้ะเป็นท่าโรงพยาบาลศิริราช
ไม่ตามบอย
อันนี้มีหลายท่าท่าเรือพานนกท่าเรือวังหลัง ยายเพ็ญก็สิขึ้นบางท่าวังหลังจ้ะแล้วก็สิย่างไปแป๊บนึงก็สิฮอดโรงพยาบาลเอ้ยก็สิฮอดวัดระฆัง อันนี้คือท่าวังหลัง
ไม่ถ้าเราจอดอยู่มันก็ไม่กล้าเข้าอย่างนั้น ถอยเลย
อันนี้ท่าวังหลังจ้ะท่าวังหลัง เดี๋ยวยายเพ็ญขึ้นเรือกันเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ